สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะพาไปสร้างใบงานเหมือนเดิมค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ จะเป็นใบงานในรูปแบบของการลากคำตอบมาวางลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปลงชื่อเข้าใช้กันก่อนค่ะ แบบเดิมเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ไปคลิกที่ Make Interactive Worksheet Get Started ทำเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วเลยนะคะจากนั้นนะคะนำไฟล์ใบงานที่อยู่ในคอมของเราเนี่ยเข้ามาไว้ใน Live Worksheet เลยค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์ใบงาน PNG เหมือนเดิมเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีไฟล์ PDF ก็สามารถนำเข้ามาใส่ในเว็บไซต์ Live Worksheet ได้ค่ะ พอเราเลือกไฟล์ใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกไปที่อัปโหลดเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะใบงานก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเริ่มสร้างกล่องข้อความกันก่อนเลยค่ะ คลิกไปที่เครื่องมือแก้ไขนะคะ ที่มีรูปดินสอและก็รูปกระดาษค่ะ จากนั้นก็สร้างกล่องข้อความไปในส่วนของชื่อนามสกุล สร้างกล่องข้อความไปในส่วนของเลขที่ สร้างกล่องข้อความไปในส่วนของชั้นค่ะ พอสร้างเสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนเลยค่ะ ใบงานนี้นะคะจะเป็นใบงานที่ลากคำตอบนะคะ มาวางลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ช่องว่างนะคะ ก็จะเป็นช่องว่างรูปสี่เหลี่ยมๆสีเหลืองๆนี้นะคะ แต่ละช่อง เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างกล่องข้อความให้หมดทุกกล่องก่อนนะคะ เริ่มสร้างกล่องข้อความเลยค่ะ ลากแล้วก็คุมเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ สร้างกล่องข้อความให้หมดทุกช่องเลยนะคะ ตอนนี้เราสร้างกล่องข้อความให้กับช่องคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนไปสร้างกล่องข้อความให้กับคำต่างๆที่เราจะลากมาใส่ในกล่องข้อความข้างล่างเลยค่ะ เริ่มสร้างเลยนะคะ สร้างกล่องเลยนะคะ เมื่อสร้างกล่องข้อความเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นเป็นขั้นตอนของการใส่โค้ดหรือว่าใส่คำสั่งให้กล่องข้อความในแต่ละกล่องค่ะสำหรับโค้ดหรือว่าคำสั่งของใบงานรูปแบบลากคำตอบนะคะ จะมีคำสั่งให้เราพิมพ์ว่า drag แล้วก็ drop นะคะ ขออนุญาตอธิบายในส่วนของการใส่คำสั่งหรือว่า ใส่โค้ดให้กับกล่องข้อความในแต่ละกล่องก่อนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าแม่กกนะคะ จะมีทั้งหมด 3 กล่องข้อความใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่กกนี้นะคะ จะใส่คำสั่งเดียวกันทั้ง 3 กล่องข้อความ โดยที่เราจะใส่คำสั่งว่า drop colon 1 ทั้ง 3 กล่องข้อความเลยนะคะ เป็น drop colon 1 จากนั้นแม่กงนะคะ ก็จะมี 3 กล่องข้อความเหมือนกันค่ะ เราจะให้คำสั่ง 3 กล่องข้อความนี้เป็นคำสั่งว่า drop colon 2 drop colon 2 และ drop colon 2 นะคะ จากนั้นแม่กดนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 กล่องข้อความเหมือนกันค่ะ เราก็จะให้คำสั่งเป็น drop colon 3 drop colon 3 และ drop colon 3 สุดท้ายนะคะ แม่กลค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 กล่องข้อความเหมือนกัน เราก็จะให้คำสั่งของแม่กลเป็นคำสั่งว่า drop colon 4 drop colon 4 และ drop colon 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่คำสั่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปที่แม่กกก่อนค่ะ drop นะคะ D R O P colon 1 คลุมดำนะคะ แล้วคลิกขวา คัดลอก จากนั้นมาช่องนี้ค่ะ กดวางเลยค่ะ ง่ายมากเลย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์อีกนะคะ จากนั้นค่ะ แม่กง คำสั่งว่า drop colon 2 D R O P colon 2 คลุมดำ คลิกขวา คัดลอก จากนั้นมาวางในกล่องข้อความอีกนะคะ ต่อไปค่ะ แม่กด drop colon 3 คลุมดำ คลิกขวา คัดลอก แล้วก็มาวางในอีก 2 กล่องค่ะ จะได้เป็นคำสั่งเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นแม่กดเหมือนกัน ต่อไปแม่กลค่ะ D R O P colon 4 คลุมดำ คัดลอก แล้วก็วางในอีก 2 กล่องข้อความนะคะ ถ้าใครสะดวกพิมพ์ทีละตัวก็พิมพ์ได้เลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแม่กกนะคะ 3 กล่องนี้ก็เป็นคำสั่งเดียวกันนะคะ drop colon 1 drop colon 1 และ drop colon 1 แม่กง 3 กล่องนี้ก็คำสั่งเดียวกันเลย drop colon 2 drop colon 2 และ drop colon 2 แม่กดก็ 3 กล่องค่ะ คำสั่งเดียวกันเลย drop colon 3 drop colon 3 และ drop colon 3 ส่วนแม่กลนะคะก็คำสั่งเดียวกันค่ะ drop colon 4 drop colon 4 และ drop colon 4 ค่ะ เมื่อเราใส่กล่องข้อความและใส่คำสั่งในมาตราตัวสะกดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งว่า drop ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่คำสั่งในคำต่างๆ ให้ตรงกับมาตราตัวสะกดนั้นกันเลยค่ะ โดยที่คำสั่งของคำต่างๆนี้นะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า drag นะคะ แล้วก็ตามด้วยโคลอน และก็หมายเลขของแต่ละข้อนั้นเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแม่กกที่อยู่ด้านล่างนะคะ ใส่คำสั่งว่า drop colon 1 นะคะ เราก็มาดูค่ะว่าคำไหนบ้างที่มีมาตราตัวสะกดคือแม่กก นั่นก็คือคำว่าสะดวก คำว่าสุนัข และคำว่านกเขาใช่ไหมคะ 3 คำนี้แหละค่ะ เราจะใช้คำสั่งว่า drag colon แล้วก็ 1 นะคะ เพราะว่ามันคือคำตอบของ drop colon 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปใส่เลยค่ะ drag นะคะ drag colon 1 คัดลอกวางเหมือนเดิมเลยก็ได้นะคะ สุนัขก็มาตราตัวสะกดเป็นแม่กก นกเขาก็แม่กกนะคะ จะสังเกตเห็นว่า 3 คำนี้นะคะ จะใส่คำสั่งว่า drag colon 1 drag colon 1 และ drag colon 1 นะคะ เพราะว่าเราจะลากไปใส่ในช่องของ drop colon 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู drop colon 2 นั่นก็คือแม่กง แล้วเราก็มาดูอีกว่าคำไหนที่มีมาตราตัวสะกดคือแม่กงบ้างคะ นั่นก็คือคำว่า ฝูงลิง กางเกง และเก่งกล้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่กรงใส่คำสั่งว่า drop colon 2 คำตอบของแม่กงก็ต้องใส่คำสั่งว่า drag colon 2 นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ drag colon 2 คลุมดำ คัดลอก แล้วก็วางในช่องที่เป็นแม่กงเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้น แม่กดค่ะ แม่กดนะคะคำสั่งว่า drop colon 3 เราก็มาหาคำตอบของแม่กดนะคะ นั่นก็คือสะอาด เตารีด แล้วก็กระดาษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 3 คำนี้เราจะใส่คำว่า drag colon 3 คลุมดำ คัดลอก แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ จากนั้นข้อสุดท้ายนะคะ แม่กลค่ะ แม่กลคำสั่งก็คือ drop colon 4 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นมาหาแม่กลกันเลยดีกว่าว่าคำไหนสะกดด้วยแม่กลบ้าง นั่นก็คือคำว่าทำงาน อาหาร และทุเรียน เพราะฉะนั้นเราใส่คำสั่งคำว่า drag colon 4 ได้เลยค่ะ คลุมดำ คัดลอก แล้วก็วางได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าคำถามนั่นก็คือแม่กก แม่กง แม่กด และแม่กลเนี่ย จะมีคำสั่งนำหน้าว่า drop ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เป็นคำต่างๆเนี่ยก็จะมีคำสั่งนำหน้าว่า drag นะคะ นี่คือโค้ดหรือว่าคำสั่งของใบงานประเภทลากคำตอบมาเติมลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราใส่คำสั่งเสร็จทุกกล่องข้อความแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบความถูกต้องกันเลยดีกว่าค่ะ โดยที่ให้ไปคลิกที่เครื่องมือ Preview นี้นะคะ เป็นรูปแว่นขยายที่มีกระดาษอยู่ค่ะ คลิกไปเลย1ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่านะคะ ว่าใบงานที่เราสร้างเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ พิมพ์ได้ เลขที่นะคะ พิมพ์ได้ ชั้นพิมพ์ได้นะคะ จากนั้นค่ะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ลองลากคำตอบมาใส่ให้ตรงกับมาตราตัวสะกดดูก่อนนะคะ แม่กกนะคะ สะดวก ได้นะคะ นกเขา สุนัข ต่อไปแม่กง ฝูงลิง เก่งกล้า กางเกง ต่อไปแม่กด เตารีด กระดาษ สะอาดนะคะ และแม่กลค่ะ ทุเรียน ทำงาน และอาหาร เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดส่งคำตอบเลยค่ะ คลิกไปที่คำว่า finish นะคะ เลื่อนไปดูสิคะทำได้นะคะ ทำได้เสร็จสมบูรณ์เลย ตอนนี้นะคะได้คะแนน 10 เต็ม 10 คะแนนเลยนะคะ จากนั้นนะคะถ้าเราสร้างใบงานเสร็จและลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปทำการบันทึกใบงานและส่งออกให้นักเรียนได้เลยค่ะ โดยที่คลิกไปที่เครื่องมือที่มีรูปกระดาษและเครื่องหมายถูกนะคะ หรือว่าเครื่องมือบันทึกนั่นเองค่ะ คลิกเลยค่ะ1ครั้ง แล้วก็คลิกไปที่คำว่า no I want to keep it private นะคะ คลิก1ครั้ง จากนั้นตั้งชื่อใบงานของเราเลยค่ะ ใบงาน ลาก คำตอบ ในช่องว่าง แล้วแต่จะตั้งชื่อใบงานตัวเองเลยนะคะ จากนั้นกดเซฟเลยค่ะ กดเซฟเรียบร้อย แล้วก็ไปที่คำว่า Open Worksheet เลยนะคะ Custom Link แล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง กดคำว่า Copy Link ปึ๊บ ลองไปส่งให้นักเรียนดูสิคะ ว่านักเรียนสามารถเข้าทำได้หรือเปล่า สำหรับการสร้างใบงานประเภทลากคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นการสร้างใบงานในรูปแบบไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ